เขย่าวงการลูกหนังไทย สนธิ ลิ้มทองกุล อัดฉีด หนึ่ง ล้านบาท หนุนหมอนทองวิทยา ลุ้นแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระแสความร้อนแรงของรถขนฝัน ทีมฟุตบอลหมอนทองวิทยา จากจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าของฉายา เซลติกแห่งบางน้ำเปรี้ยว ยังคงถูกพูดถึงทั่วประเทศ หลังสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คน แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า ได้เป็นครั้งแรก ลูกทีมของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ ครูผู้พลิกบทบาทเป็นทั้งโค้ชและคนขับรถ พาทีมม้ามืดนอกสายตาโชว์ฟอร์มสุดยอด ไล่ถล่มยักษ์ใหญ่อย่างโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาไปด้วยสกอร์ หกต่อสาม ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนบอลทั่วประเทศ ความสำเร็จครั้งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ มีผู้ใหญ่ใจดีจากหลายวงการร่วมสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเสื้อเชียร์ สนับสนุนรถบัส วี ไอ พี รวมถึงการมอบเงินอัดฉีดให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสนธิ ลิ้มทองกุล ผู้ก่อตั้งสื่อในเครือผู้จัดการ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการลูกหนังไทย ด้วยการประกาศมอบเงินอัดฉีดจำนวน หนึ่ง ล้านบาทให้กับทีมหมอนทองวิทยา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลนักเรียนไทย ด้านอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ เฮดโค้ชของทีมเผยถึงความรู้สึกว่า คุณสนธิติดตามดูอยู่ แกคงจะเครียดเรื่องการเมือง พอเห็นฟุตบอลเล่นกันมัน เลยอยากจะให้เห็น เด็กๆเล่นกันแบบนี้คงจะได้ใจเขา เด็กมันสู้ มันเอาทุกแมตช์เลย สำหรับทีมหมอนทองวิทยา มีโปรแกรมลงสนามพบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คน แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า วันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที สนามศุภชลาศัย